เห็ดจ้าเห็ดนะคะ พูดนะ เห็ดหางไก่งวงค่ะเพื่อนๆจ๋า เห็ดยานะคะเพื่อนๆ ขอนำเสนอเห็ด ไก่งวงค่ะ ดูเหมือนจะ ขึ้นแบบโอ้โหรอบโคนต้นเลยอ่ะเพื่อนๆดู อันนี้เท่าที่สอบถามมานะคะ คือเห็ด ไก่งวง เห็ดหางไก่งวงเพื่อนๆนี่ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะอันนี้ก็คือ ตอไม้นะคะดูขึ้น ดูเชื้อเต็มเลยแต่เสียดายมันเป็นตอไม้ไงคะก็เลยแบบเขา ขึ้นสุดเท่านี้ค่ะ ดูนะคะ ดูค่ะ ดูค่ะเพื่อนๆดูนะคะ ยังนิ่มๆอยู่เลยค่ะนี่นิ่มๆเลยค่ะ แล้วก็มาดูตรงนี้กันนะคะ ดู ใต้ กอไม้ด้วยมีทากด้วย <laughs> จะเป็นอะไรกับทากนั่งนะ อันนี้ก็คือเชื้อนะเพื่อนๆเพิ่งขึ้นมานี่ดูค่ะเต็มเลยค่ะเพื่อนๆนี่ดูนะคะเพื่อนให้ดูชัดๆดู กำลังขึ้นมาก็มีค่ะเพื่อนๆดู เต็มเลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เชื้อเต็มเลย นี่เนาะ แล้วก็ดูนั่น ดูข้างล่างนี่อีกเต็มไปหมด นี่ค่ะ อุ้ยดูนะคะเพื่อนๆจ้ะ กล้องก็จะขยับไปขยับมา ดูสวยมากเพื่อนๆดู เป็นชั้นเลยค่ะเพื่อนๆเป็นชั้นเลยดู ปาเตโท เยอะมากเลยค่ะเพื่อนดูเดี๋ยวเอียงอย่างนี้ให้ดู ดู โอ้โห เยอะจริงๆ เอาละค่ะเพื่อนๆคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะคะเพื่อนๆจ๋านี่ดู อันนี้จะเก็บเอาไว้ไปตากแห้งแล้วก็ ทำเป็นยานะคะเพื่อนทำเป็นชาดื่มค่ะ เป็นยา เจ๊ก็ยังไม่เคยดื่มเหมือนกันนะคะเห็ดชนิดนี้แต่ว่ามันเป็นยาเนาะ เดี๋ยวจะเอาไปตากแห้งแล้วก็ ทำเป็นชาดื่มไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะคะ บ๊ายบายค่ะ